สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะ วิชาศิลปะของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้คุณครูเฟิร์นจะมาสอนเรื่องเส้นนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องเส้นกันนั้น เรามารู้จุดประสงค์ของบทเรียนนี้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์ของบทเรียนนี้ก็คือเส้นสีรูปร่างรูปทรงนั้นเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างงานทัศนศิลป์ เราสามารถสังเกตเส้นสีรูปร่างรูปทรงได้จากธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเอง เส้นในงานทัศนศิลป์นั้นมีทั้งเส้นตรง เส้นโค้ง เส้นม้วน เส้นม้วนเนี่ยเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเส้นขดก้นหอยนะคะ แล้วก็มีเส้นซิกแซก แต่ในงานทัศนศิลป์นั้นไม่ได้มีเส้นเพียงอย่างเดียวนะคะ ยังมีรูปร่างรูปทรงอีกด้วย ร่างรูปทรงนั้นก็มีทั้งรูปร่างรูปทรงที่มาจากธรรมชาติ และรูปร่างรูปทรงที่มาจากรูปทรงเรขาคณิต รูปร่างรูปทรงที่มาจากรูปทรงเรขาคณิต ก็เช่นวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงรี เด็กๆอาจจะเคยคุ้นเคยกับรูปร่างรูปทรงเหล่านี้ในวิชาคณิตศาสตร์ ส่วนรูปร่างรูปทรงที่มาจากธรรมชาติ เช่น แอปเปิ้ล รูปร่างรูปทรงของคน ใบไม้ สัตว์ สิ่งของต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา นั่นคือรูปร่างรูปทรงที่มาจากธรรมชาติ เอ๊ะ รูปร่างรูปทรงเหล่านี้ แล้วก็เส้นเหล่านี้เราสามารถนำมาสร้างเป็นผลงานศิลปะที่สวยงามได้อย่างไร เด็กๆดูภาพตัวอย่างนะคะ ภาพตัวอย่างนี้คือภาพตัวอย่างที่สร้างจากเส้น รูปร่างรูปทรง เด็กๆมองแบบนี้อาจจะโอ้โห ยากจังเลย ไม่สามารถทำได้แน่นอน แต่เด็กๆลองคิดดูนะคะ มองอย่างนี้อาจจะยาก แต่เด็กๆมาชมคลิปวิดีโอนี้ แล้วเด็กๆจะบอกว่าอ๋อย การสร้างผลงานจากเส้นง่ายนิดเดียว ชมคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูเฟิร์นจะมาสาธิตการสร้างภาพจากเส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกที่เราจะต้องมีเลยก็คือ หนึ่ง กระดาษ สอง อาจจะเป็นปากกาเมจิก หรือว่าเด็กๆอาจจะใช้สีไม้ก็ได้นะคะ ปากกาเมจิกก็อาจจะเป็นแท่งใหญ่หรือแท่งเล็กก็ได้แล้วแต่ตามความสะดวก การสร้างภาพจากเส้นแล้วก็รูปร่างรูปทรงนั้นไม่ยากเลย ขั้นตอนแรกเลยนะคะลูก ให้หนูใช้ปากกาหรือดินสอก็ได้ วาดลงไปเลย ถ้าใครอยากได้วงกลมแล้วไม่มี แล้วกลัวว่าตัวเองจะวาดไม่กลม เราสามารถใช้อุปกรณ์ช่วยทุกอย่างได้เลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เราจะเป็นการใช้รูปทรงเรขาคณิต ก็คือวงกลม สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงรีใช้ได้หมดเลย หรือถ้าใครที่ไม่ต้องการใช้ อาจจะใช้เป็นมือของตัวเองก็ได้ เพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องกลมมาก ขีดไปเลยนะคะลูก มันไม่มีการผิด หรือจะใช้เป็นสามเหลี่ยมก็ได้ ให้เส้นมันรู้สึกมีการทับซ้อนกันมากขึ้น อ่ะ พอเราได้เส้นตามความต้องการของเราแล้ว เราก็จะเริ่มใช้เส้นในการทำลวดลายกันบ้าง อันนี้คือภาพที่เราร่างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะใช้สีหรือปากกาเมจิกก็ได้ มาทำเป็นลายเส้นด้านในของภาพ เมื่อกี้ครูเฟิร์นได้อธิบายไปแล้วว่าเส้นเนี่ยมีเส้นอะไรบ้าง อย่างช่องนี้ครูเฟิร์นจะให้เป็นเส้นโค้ง เฟิร์นก็จะใส่ไปเส้นโค้ง เราสามารถแทรกสีอื่นได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีสีเดียว แต่ถ้าเป็นสีใสรุ้งมากจนเกินไปเนี่ย บางทีงานเราก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ อ่า เห็นไหมคะ เสร็จแล้วหนึ่งช่อง แล้วบางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าหนูใช้เส้นจนหมดแล้วล่ะ สามารถใช้เส้นซ้ำได้ไหม แน่นอนค่ะ เราสามารถใช้เส้นซ้ำได้ ไม่จำเป็นว่าถ้าหนูใช้เส้นจนหมดแล้ว เราจะห้ามใช้ซ้ำ อย่างช่องเล็กๆอันนี้เดี๋ยวจะระบายไปเลย ก็คือหนูไม่ต้องใช้เส้น ใช้สีไม้ระบายได้เลย ตรงไหนที่เราใช้เส้น เราอาจจะใช้สีระบายเพื่อเพิ่มความสวยงามได้บางคนบอกว่าคุณครูขาหนูไม่มีสีเยอะขนาดนี้ อาจจะเป็นสีสีเดียวก็ได้นะคะ คือสีดำสีเดียว หรือสีน้ำเงินสีเดียวก็ได้ เห็นไหมคะ ผลงานเริ่มสวยมากเลยสีหนึ่งสีเราอาจจะใช้ครั้งเปิดมาครั้งนึงอาจจะทำได้หลายอย่าง คือทำหลายๆช่องก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนสีก็ได้ แล้วแต่ความชอบของบุคคล ลองเส้นซิกแซกบ้าง เส้นตรงเราก็สามารถใส่ได้ทั้งเส้นตรงแนวตั้งแล้วก็เส้นตรงแนวนอน วิธีการสร้างผลงานแบบนี้นะคะ เป็นวิธีการสร้างผลงานที่ง่ายที่สุด แล้วก็ได้ผลงานที่ออกมาค่อนข้างสวยงาม เส้นม้วนหรือว่าเส้นขดก้นหอยก็มา อาจจะมีใหญ่มีเล็กบ้างตามความชอบของแต่ละคน เราอาจจะใช้สีไม้ระบายตกแต่งเพื่อเพิ่มความสวยงามของภาพได้ โดยการใช้ระบายลงไปในช่องเล็กๆ ส่วนที่เราต้องการให้มันทึบ อาจจะใช้การจุดเพิ่มเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะสำหรับผลงานที่สร้างจากเส้น เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทำได้บ้างหรือเปล่า เด็กๆสังเกตไหมคะว่าบางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องทำเส้นเสมอไป เราอาจจะใช้การระบายผสมเข้าไปเราก็จะได้ผลงานที่สวยงาม สำหรับคลิปนี้นะคะครูเฟิร์นหวังว่าเด็กๆคงคงจะได้รับความรู้อย่างมาก เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ